ญาติโยมทั้งหลาย ตั้งใจที่จะทำความสงบกันต่อไป เพื่อให้เป็น ปฏิบัติบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเบื้องต้นนี้ อาตมาจะนำ ให้ว่าตามทุกคน ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวา หงายทับมือซ้าย วางไว้บนตัก หลับตา นึกพุทโธในใจ กำหนดใจ ไว้ที่ใจ ไม่ให้สายแสไปในทางอื่น ไม่ให้มีอารมณ์ พยายามที่จะกำจัดมันออกไป เราต้องคิดว่า เราเกิดมาคนเดียว ตายไปคนเดียว ไม่มีใคร เมื่อเราหลับตา เหลือแต่ใจ มองไม่เห็นอะไร นอกจากใจดวงเดียว ที่เราพากันเห็น ก็คือสัญญาอุปทานเท่านั้น แท้ที่จริงแล้วไม่มีอะไรจริงๆเมื่อหลับตา ก็มองเห็นแต่ความรู้ มีความรู้อันเดียว เมื่อหลับตาไปแล้วเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ให้ทำจิต คือทำจิตให้มีอารมณ์อันเดียว เมื่อมีอารมณ์อันเดียว จิตย่อมจะเป็นสมาธิ การเป็นสมาธิของจิตนั้น ย่อมจะเกิดปีติความเอิบอิ่ม ย่อมจะต้องเกิดความสุขคือความสบาย ย่อมจะต้องเกิดความเบาตัว แล้วก็มีความเบา ความละเอียดละมุนละม่อมนั่นคือจิตสงบแล้ว และจิตเป็นสมาธิแล้ว จิตที่เป็นสมาธินั้น มีปรากฏการณ์ต่างๆให้เกิดขึ้น ไม่เหมือนกันกับที่เราอยู่โดยปกติ ถ้าเราอยู่โดยปกติที่ไม่เป็นสมาธินั้น มันมีจิตว่างมีจิตลกลุงลัง หรือคิดนู่นคิดนี่ มีความ ฟุ้งซ่านต่างๆอันนั้นคือตามปกติของจิตใจ แต่พอเวลาเป็นสมาธิ จิตนี้จะ ผิดจากปกติเดิมธรรมดา มาอยู่ในฐานะหนึ่ง คือมาอยู่ในฐานะอีกฐานะหนึ่ง ฐานะนี้เป็นฐานะที่เรียกว่าฌาน ฌานนั้น มีอยู่สี่ด้วยกัน ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน ฌานที่มีสี่คือปฐมฌาน มีองค์ห้า คือวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา วิตกวิจารนั้นได้แก่การนึกพุทโธพุทโธ เรียกว่าวิตกวิจาร พอปีติ เมื่อนึกพุทโธแล้วจิตก็อยู่ที่พุทโธ ปีติคือความ ขนพองสยองเกล้ารู้สึกมัน หวิงวิวอะไรอย่างนี้เรียกว่าปีติ วิตกวิจารปีติสุขก็คือความสบาย เอกัคคตานั้น คือความเป็นหนึ่ง นี้เรียกว่าปฐมฌาน ทุติยฌานนั้น ก็มีอยู่องค์สาม วิตกวิจารตัดออกไป การนึกพุทโธนั้นไม่ต้องนึกแล้ว เหลือแต่ปีติสุขเอกัคคตา เหลือแต่ความ เอิบอิ่มและความสบายและความเป็นหนึ่ง ตติยฌานนั้น เหลืออยู่องค์สอง ตัดวิตกวิจารออกไป ตัดปีติออกไป เหลือแต่สุขกับเอกัคคตา มีแต่ความสบายและความเป็นหนึ่ง จตุตถฌานที่สี่สุดท้ายนั้น ก็มีองค์สองเช่นเดียวกัน คือมีแต่อุเบกขาและเอกัคคตา เรียกว่าวิตกวิจารตัดออกไป ความเอิบอิ่มตัดออกไป ความสุข ความสบายก็ตัดออกไป เหลือแต่ความวางเฉยกับความเป็นหนึ่ง ฌานทั้งสี่นี้เรียกว่ารูปฌาน เมื่อรูปฌานนี้ได้รับการพัฒนาหรือทำให้ยิ่ง รูปฌานนั้นจะกลับกลายเป็นอรูปฌาน คือจิตจะละเอียดลงไป จิตละเอียดลงไปนั้น ก็กลับกลายเป็นอากาศว่างเปล่าไม่มีอะไร เรียกว่าอากาสานัญจายตนะฌาน เมื่อจิตนี้ได้รับการฝึกฝน ละเอียดยิ่งขึ้นไปแล้วก็เหลือแต่ความรู้ ไม่มีอะไรเหลือแต่ความรู้ เรียกว่าวิญญาณัญจายตนะฌาน เมื่อได้รับการฝึกฝนจนกระทั่ง หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรแล้วอารมณ์อะไรความสุขความอะไรก็ไม่มีหมด เรียกว่าอากินจัญญายตนะฌาน ในที่สุดถึงที่สุดฌานของ อารูปฌานสีนั้น คือจะว่าสัญญาก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่ เรียกว่าไม่มีอะไรเอาเลย นั่นเรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ทั้งหมดนี้เรียกว่ารูปฌานและอรูปฌาน ฌานทั้งหมดนี้นั้น เป็นฌานที่เรียกว่าฌานโลกี ฌานโลกีผู้ที่บำเพ็ญฌานเหล่านี้ได้แล้ว ก็จะไปเกิดในชั้นพรหมโลกเลยชั้นสวรรค์ไป ก็ไปเกิดในชั้นพรหมโลก จาก พรหมธรรมดา จนกระทั่งถึงมหาพรหม อย่างนี้คือผู้บำเพ็ญฌาน ฌานเหล่านี้นั่น ไม่ใช่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดได้ง่ายๆผู้ที่บำเพ็ญฌานที่เป็นรูปฌานและอรูปฌานนั้น ต้องใช้เวลา อันยาวนาน บางทีหมดชีวิตก็ไม่ได้ บางทีพวกฤาษีไปอยู่ในป่าคนเดียวบำเพ็ญฌาน ก็ยังไม่ค่อยจะสำเร็จถึงขั้นนี้ ฌานพวกนี้ถ้าทำสำเร็จขึ้นมาแล้ว สามารถแสดงฤทธิ์ได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ มองดูจิตใจของคนได้ระลึกชาติหนหลังได้ อย่างนี้ ถือว่าได้สำเร็จฌาน แต่ฌานเหล่านี้นั้น ไม่สามารถที่จะกำจัดกิเลสได้ กิเลสก็ยังอยู่ เพราะว่า ไม่ใช่วิปัสสนา เป็นแต่เพียงสมถกรรมฐาน สมถะนั้น ถ้าเราบำเพ็ญฌาน ไป โดยสม่ำเสมอ อานิสงส์แห่งฌาน ก็ทำให้ไปบังเกิดเพียงแค่ชั้นพรหม ชั้นพรหมนั้นอายุยาวนานกว่าชั้นสวรรค์ ถึง20 เท่า เมื่อไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ลืม มีความสบายจนลืม แต่ที่สุดถึงที่สุดก็ต้องกลับมาในมนุษยโลกอีก นั่นคือเรียกว่ายังเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่ ไม่ต้องการที่จะเวียนว่ายตายเกิดอีก หมายความว่าเมื่อบำเพ็ญฌานได้แล้ว เขาก็ยกอรูปฌานออกเสีย เอาแค่ รูปฌานสี่ คือปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน เอาแค่ ฌานสี่นี้ เอาฌานสี่นี้มาเป็นกำลัง หันหน้าเข้าสู่วิปัสสนา เมื่อหันหน้าเข้าสู่วิปัสสนา ก็จะไปพบ ไตรลักษณ์ที่พระพุทธองค์ทรงตรัส ไตรลักษณ์นั้นมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาอย่างเดียวเท่านั้น ศาสนาอื่นไม่มี เพราะฉะนั้น ในศาสนาทุกศาสนาจึงไม่มีวิปัสสนา มีเฉพาะในพระพุทธศาสนา เพราะทุกคนนั้นปรารถนาแค่เพียงสวรรค์ ปรารถนาแค่เพียงความสุขในเมืองมนุษย์ แต่ว่าการที่สำเร็จฌานเหล่านั้น บางทีก็เกิดความเสื่อม เมื่อเกิดความเสื่อมแล้วก็ไปทำความชั่ว สามารถไปตกนรกได้ สามารถไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ เพราะว่ายังไม่ใช่นิยตบุคคล เป็นอนิยตบุคคล ดังนั้น การเวียนว่ายตายเกิดหรือว่าการแปรเปลี่ยน ย่อมมีแก่ผู้บำเพ็ญฌาน แต่ว่าถ้าผู้ใด หันเข้ามาสู่วิปัสสนานั้น วิปัสสนา เป็นทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำคนให้พ้นทุกข์ คือพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนี้ได้ ดังนั้นในวิปัสสนาพระพุทธองค์จึงทรงตรัส ให้เกิดเป็นไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์นั้นคืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยง ทุกขังคือความเป็นทุกข์ อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน อย่างนี้ทั้งสามประการนี้ถ้าพิจารณาได้ ก็ถือว่าเราได้เริ่มวิปัสสนาแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่าสพเพสังขาราอนิจจาติ สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ยดาปัญญายปัสสติ เมื่อใดผู้บุคคลผู้ใดทำให้เกิดปรากฏขึ้นแล้ว อัฏฐนิบินติดุขเข จากนั้นผู้นั้นจะเกิดความเบื่อหน่าย เอสะมัคโควิสุทธิยา นี่คือหนทางไปสู่พระนิพพาน สเพสังขาราอนิจจาติ สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ยดาปัญญายปัสสติ เมื่อใดผู้ใดทำให้ปรากฏ อัฏฐานิบินติดุขเข เมื่อนั้นบุคคลผู้นั้นจะเกิดความเบื่อหน่าย เอสะมัคโควิสุทธิยา นี่คือหนทางพระนิพพาน สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน ยดาปัญญายปัสสติ บุคคลผู้ใดทำให้ปรากฏขึ้นแล้ว อัฏฐานิบินติดุขเข บุคคลผู้นั้นย่อมจะบังเกิดความเบื่อหน่าย เอสะมัคโควิสุทธิยา นี่คือหนทางพระนิพพาน พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสยืนยันเช่นนี้ ต้องการที่จะให้พุทธบริษัทพ้นไปจากทุกข์เสีย ไม่ต้องมาพากันเวียนว่ายตายเกิดลำบากลำบนกันอยู่ ในเมืองมนุษย์นี่ เพราะฉะนั้น ท่านจึงได้ยกวิปัสสนาขึ้น เพื่อให้พากันพิจารณา การพิจารณาทุกข์ การพิจารณาความไม่เที่ยง การพิจารณาถึงความไม่ใช่ตัวตนนั้น เป็นสิ่งที่จะต้องใช้ฌาน เราจะ พิจารณาโดยที่ไม่มีฌานนั้น ย่อมไม่ได้ เพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตาม ก็ต้องบำเพ็ญฌานอยู่ดี แต่ไม่จำเป็นต้องไปบำเพ็ญถึงอรูปฌาน บำเพ็ญแต่เฉพาะรูปฌานเท่านั้นก็พอแล้ว แล้วก็เปลี่ยน มาพิจารณา การพิจารณานั้น ท่านให้ พิจารณาเปรียบเหมือนกันกับผู้ที่ เดินเรือใบ เมื่อเวลาเดินเรือใบไปในกลางทะเล เมื่อเวลาลมจัดต้องลดใบ เมื่อเวลาลมพอดีก็กางใบ และเรือก็จะแล่นไปตามความประสงค์ หากว่ามีคลื่นก็ทอดสมออย่างนี้เป็นต้น ฉันใดก็ฉันนั้นบุคคลผู้ที่จะ บำเพ็ญวิปัสสนา ต้องพิจารณา แต่ว่าการพิจารณา ถึง ความไม่เที่ยง ความเกิดแก่เจ็บตายนั้น ไม่ใช่ว่าจะให้พิจารณาไปตลอด ก็เหมือนกันกับเรือใบ ที่แล่นไปในทะเลนั้น ต้องไม่แล่นไปตลอดเมื่อเจอ ลมสลาตันหรือลมใหญ่ต้องลดใบทันที มิฉะนั้นเรือจะคว่ำ ถ้าหากว่าเมื่อเวลาจอดไม่ทอดสมอ ถูกคลื่นตีมาเรือก็คว่ำ เพราะฉะนั้น จะจึงเปรียบเหมือนกันกับผู้บำเพ็ญวิปัสสนา ผู้ที่จะบำเพ็ญวิปัสสนานั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาแล้วและ กลับคืนมาหาความสงบ เมื่อจิตสงบแล้วก็ยกออกไปพิจารณาสักครู่หนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับคืนมาทำความสงบใหม่ ไม่ให้พิจารณาไปตลอดเวลานั่งสมาธิ เมื่อพิจารณาเช่น พิจารณาถึงความไม่เที่ยง ร่างกายของคนเหล่านี้เกิดมาก็หนุ่มสาว เกิดมาแล้วทีนี้ก็แก่ไป เมื่อแก่ไปแล้วเนื้อก็เหี่ยวหนังก็ยาน ในที่สุดก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บป่วยขึ้น นี่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลง ต่อจากนั้นก็สิ้นลมหายใจ ก็เรียกว่าตาย ก็เรียกว่า อนิจจังมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นมาแล้วก็ตายไป อย่างนี้คือการพิจารณาวิปัสสนา เมื่อพิจารณาอย่างนี้สักครู่หนึ่ง ก็วางเฉย คือหมายความถึงว่าเราจะต้องตั้งต้นร่างกายอันนี้ ไปตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็แก่ชราแล้วก็มีโรคภัยเบียดเบียนแล้วก็ตายไป การพิจารณาอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนา แต่ต้องพิจารณาเพียงชั่วระยะ เหมือนกันกับเรือ ในแล่นไปในมหาสมุทรเรือใบ เมื่อถึงเวลาลมแรงก็ลดใบลง ถึงเวลาอันสมควรก็ทอดสมออย่างนี้เป็นต้น